แปด หนังเจ๊งยับประจำปี สองพันยี่สิบสาม มาดูกันครับว่าหนังเรื่องไหนจะขาดทุนหนักที่สุดประจำปีนี้ อันดับที่หนึ่ง Indiana Jones and the Dial of Destiny ตัวหนังสามารถทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ สามร้อยแปดสิบสาม ล้านดอลลาร์เท่านั้น ด้วยทุนสร้างขนาดมหึมาที่สูงถึง สามร้อย ล้านดอลลาร์ และยังไม่รวมถึงค่าการตลาดอีก หนึ่งร้อย ล้านดอลลาร์อีกด้วย ทำให้ Indiana Jones and the Dial of Destiny แฟรนไชส์สุดขลังในภาคที่ ห้า นี้กลายเป็นคำสาปที่ใหญ่ที่สุดของแฟรนไชส์นี้เลยล่ะครับ ด้วยความที่ผู้ชมยุคใหม่ดูเหมือนจะไม่ค่อยสนใจกับหนังแอคชั่นสุดแหวกแนวนี้ และแม้แต่ผู้ชมผู้สูงอายุที่เติบโตมากับภาพยนตร์เรื่องนี้ ต่างก็รู้สึกเบื่อหน่ายเกินกว่าจะใส่ใจ และไม่รู้ด้วยซ้ำว่าหนังเรื่องนี้มันกำลังฉายอยู่ จากที่สตูดิโอต้องการจะสั่งลาและเฉลิมฉลองให้กับภาคสุดท้ายนี้ กลับกลายเป็นว่า กลายเป็นภาคสุดท้ายที่สุดแสนจะสิ้นหวังที่สุดแล้วล่ะครับ
Believe. It's how hard you believe it.
อันดับที่สอง The Flash The Flash สามารถทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ สองร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น จากทุนสร้างที่สูงถึง สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ และค่าการตลาดอีก แปดสิบ ล้านดอลลาร์ และนี่ยังไม่รวมถึงว่าจะต้องแบ่งรายได้ให้กับโรงหนังอีกด้วย จากหนังที่คนเฝ้ารอการกลับมาของ Original Batman อย่าง ไมเคิล คีตัน ที่คาดว่าจะเป็นตัวแบกให้กับหนัง กลับกลายเป็นว่ากลายเป็นหนังสุดพังที่เต็มไปด้วยข้อผิดพลาดมากมาย
Has a pattern
The Flash มีปัญหาทั้งหลังฉากและหน้าฉากมากมาย
can't help reliving.
ไม่ว่าจะเป็นข้อกังวลที่มีต่อดาราชื่อดังอย่างเอสลามิลเลอร์ ที่เป็นหัวข้อข่าวหลายเรื่องในช่วง
Different worlds.
สองสาม ปีที่ผ่านมา รวมไปถึงปัญหาการรีบูตแฟรนไชส์ที่ทำให้คนดูเลือกที่จะไม่ไปดูภาพยนตร์เรื่องนี้ เพราะมองว่าไม่มีความจำเป็นที่จะต้องดู เพราะยังไงก็จะต้องรีเซ็ตจักรวาลใหม่อยู่ดี
If you
ทั้งนี้ตัวหนังยังมีรอบสื่อที่เยอะจนเกินไป ซึ่งพอตัวหนังไม่ได้ดีอย่างที่คาดหวังเอาไว้ นักวิจารณ์ก็ออกมาสับหนังเรื่องนี้กันกระจาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่อง ซี จี ของหนังที่ดูแปลกประหลาดมากจนเกินไป หรือการเลื่อนฉายของหนังบ่อยจนเกินไป จนทำให้ทุกคนเบื่อหน่ายกับตัวหนังนั่นเอง
We've been waiting for you.
I created a world with no metahumans.
And now there's no one to defend us.
อันดับที่ สาม Haunted Mansion Haunted Mansion สามารถทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้น โดยทุนสร้าง หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านดอลลาร์ Haunted Mansion ไม่สามารถทำเงินถึงทุนสร้างด้วยซ้ำ ยังไม่ต้องนึกถึงว่าจะต้องแบ่งรายได้ให้กับโรงหนังอีก นับเป็นหนังอีกหนึ่งเรื่องครับ ที่ขาดทุนเจ๊งยับของดิสนีย์ ด้วยความงงงวยของหลายๆคนที่คิดว่าทำไมหนังผีเรื่องนี้ถึงเลือกที่จะฉายเดือนกรกฎาคม แทนที่จะเป็นเดือนตุลาคม ทั้งๆที่รออีกไม่กี่เดือนข้างหน้า ก็จะเป็นเทศกาลฮาโลวีนอยู่แล้ว การเดินหมากที่ผิดพลาดอีกครั้งของดิสนีย์ทำให้ปีนี้เป็นปีแรกครับ ที่ดิสนีย์ไม่มีหนังที่ทำเงินแตะ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์เลยแม้แต่เรื่องเดียว เห็นจะมีแค่ Guardian of the Galaxy Volume ทรี เท่านั้น ที่สามารถทำรายได้สูงถึง แปดร้อยสี่สิบห้า ล้านดอลลาร์
I can show you what happened, but it will cost you three dollars.
What? Mom. It's highway robbery.
Who said that?
อันดับที่ สี่ Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน
Are the sum of our choices.
ตัวหนังสามารถทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ ห้าร้อยหกสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้น จากทุนสร้าง สองร้อยเก้าสิบ ล้านดอลลาร์ แต่โชคดีที่ทาง Paramount ได้รับเงินจากการที่ทำประกันเอาไว้ ทำให้ทุนสร้างของตัวหนังลดลงมาเหลือเพียงแค่ สองร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น ซึ่งก็ยังไม่รวมค่าการตลาดและส่วนแบ่งของโรงหนังใดๆอีกด้วย ซึ่งตัวเลขที่คาดว่าน่าจะคืนทุนก็ควรจะเป็นตัวเลข แปดร้อย ล้านดอลลาร์ ซึ่งตัวหนังไม่สามารถทำรายได้ใกล้เคียงเลยด้วยซ้ำ เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนกันเป็นแถวๆอย่างแน่นอนครับ กับ Mission Impossible Dead Reckoning Part วัน ที่หลายๆสื่อต่างออกมาแสดงความคิดเห็นว่าจะต้องดำเนินรอยตามความสำเร็จต่อจาก Top Gun Maverick อย่างแน่นอน แต่รายได้กลับสวนทางกับคำคาดการณ์เหล่านั้น ซึ่งมันก็อาจจะเป็นเพราะตัวหนังถ่ายทำในช่วงโควิด เลยทำให้งบประมาณนั้นบานปลาย บวกกับคนดูอาจจะไม่ชอบกับการที่ตัวหนังแบ่งออกเป็นสอง part ซึ่งคนดูอาจจะชอบดูให้จบเป็นเรื่องๆเลยมากกว่า ไม่อยากรอเป็นปีๆ เพื่อที่จะดูภาคต่อให้จบ
There's no, no place that I won't go to kill you. That is written.
อันดับที่ ห้า Blue Beetle จากทุนสร้าง หนึ่งร้อยสี่ ล้านดอลลาร์ ตัวหนังสามารถทำเงินทั่วโลกไปได้เพียงแค่ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านดอลลาร์เท่านั้น ทำให้ Blue Beetle กลายเป็นหนัง ดี ซี ที่มีรายได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ Blue Beetle เป็นหนังซูเปอร์ฮีโร่ไซส์เล็ก ไม่ได้มีฐานแฟนคลับอะไรมากมาย อีกทั้งตัวละครนี้ยังเป็นตัวละครแรกใน ดี ซี Universe ใหม่ จึงยากที่จะดึงคนดูเข้ามาเสียตังค์ได้ ถึงแม้จะได้รับคำวิจารณ์ที่ดีก็ไม่อาจดึงดูดความสนใจได้แม้แต่น้อยครับ ซึ่งตอนแรกทางค่ายกะจะสร้างมาเพื่อลงสตรีมมิ่งใน Disney Plus เท่านั้น แต่ทางผู้บริหารกลับคิดว่า Blue Beetle นั้นมีศักยภาพมากพอที่จะฉายในโรงภาพยนตร์ได้ ซึ่งตอนนี้ก็ไม่รู้นะครับว่าเขาคิดถูกหรือคิดผิด เพราะการที่จะฉายในโรงภาพยนตร์ก็ต้องมีราคาที่จะต้องจ่าย มีค่าใช้จ่ายที่ต้องเสีย และรายได้ก็ต้องแบ่งกับโรงภาพยนตร์อีกด้วย
Overreacting.
Overreacting? You kidnapped me!
Threat approaching. Engaging host protection.
Kick it like it's judo. And when we get in mode, I'ma dog it like I'm Cujo.
Threat eliminated.
อันดับที่ หก Covenant Covenant ทำรายได้ทั่วโลกไปได้เพียงแค่ ยี่สิบเอ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้น ด้วยทุนสร้างที่สูงถึง ห้าสิบห้า ล้านดอลลาร์ ทำให้เรื่องนี้ขาดทุนไปแบบจุกๆ ยับๆ เลยล่ะครับ ซึ่ง The Covenant ก็เป็นหนังสงครามอีกเรื่องครับ ที่ทุกคนต่างก็รู้กันดีว่าหนังแนวนี้มักจะไม่ประสบความสำเร็จด้านรายได้ ถึงแม้จะได้ผู้กำกับอย่างกายริชชี่ก็ไม่อาจรอดจากอาถรรพ์นี้ได้ และนี่คืออีกหนึ่งเรื่องของกายริชชี่ครับ ในปี สองพันยี่สิบสาม ที่สุดแสนจะล้มเหลว ถึงขนาดที่ทางนักแสดงอย่างเจค เจลฮาวก็ไม่สามารถดึงดูดคนดูได้เลยแม้แต่น้อย
Money isn't.
John, you have tallies approaching.
อันดับที่ เจ็ด หกสิบห้า
Alien out there.
หกสิบห้า ทำรายได้ทั่วโลกไปได้เพียงแค่ หกสิบ ล้านดอลลาร์เท่านั้น ด้วยทุนสร้าง สี่สิบห้า ล้านดอลลาร์ หกสิบห้า มหากาพย์ไซไฟที่อดัมไดรเวอร์จะต้องต่อสู้กับไดโนเสาร์บนดาวเคราะห์ต่างดาว กลายเป็นหนังเจ๊งยับไม่เป็นท่าอีกเรื่อง แม้จะมีเรื่องราวที่น่าสนใจและมีเอกลักษณ์เฉพาะตัวก็ตาม และนี่คือหนังที่โคตรน่าผิดหวังอีกเรื่องของอดัมไดรเวอร์ครับ ซึ่ง หกสิบห้า ล้มเหลวในการดึงดูดความสนใจจากผู้ชม และบางคนต่างก็แสดงความคิดเห็นออกมาในแง่ลบกับหนังเรื่องนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการออกแบบตัวละครไดโนเสาร์ที่ดูผิดแปลกจนเกินไป รวมไปถึงการเล่าเรื่องที่สุดแสนจะน่าเบื่อ รวมไปถึงบางฉากของหนังก็มืดซะจนมองไม่เห็นอะไรเลยอีกต่างหาก
I've located one survivor. A child.
และอันดับที่ แปด จะเป็นเรื่องไหนไปไม่ได้ นอกจาก The Marvels โดยทุนสร้างที่สูงถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ ล้านดอลลาร์ แต่ตัวหนังกลับทำรายได้ไปเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ล้านดอลลาร์เท่านั้น ถึงแม้ The Marvels จะยังพอมีรอบฉายอยู่บ้าง แต่มันก็แทบจะปิดประตูการทำรายได้ไปแล้วล่ะครับ หลังจากฉายไปได้เพียงแค่หนึ่งเดือน ตัวหนังล้มเหลวในแง่การดึงดูดคนดูเป็นอย่างมาก ถึงแม้ภาคแรกจะทำเงินได้อย่างถล่มทลาย แต่มันก็เป็นเพียงแค่ Avenger Effect เท่านั้น เพราะ The Marvels ภาคแรกนั้น ได้ฉายคาบเกี่ยวอยู่ในช่วง prime time ของ The Avenger เท่านั้นเอง นักวิจารณ์รวมถึงคนดูหลายๆคน ต่างก็ออกมาบ่นถึงบทของหนัง ที่ทำออกมาให้ตัวร้ายดูง่อยเอาซะมากๆ ถึงแม้จะดึงนักแสดงเกาหลีสุดฮอตอย่างพักซอจุน ก็ไม่สามารถทำให้หนังน่าดูขึ้นเลยแม้แต่น้อย รายได้ของ The Marvels เรียกได้ว่าเข้าขั้นวิกฤตของแท้ครับ เพราะเรียกได้ว่านี่คือหนังที่ทำรายได้น้อยที่สุดในประวัติศาสตร์ของ เอ็ม ซี ยู เลยทีเดียว เรียกได้ว่านี่คือปีสุดแสนจะเละตุ้มเป๊ะของหนังซูเปอร์ฮีโร่แล้วล่ะครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปแนวนี้ ผมฝากกระทืบไลค์ต่อย Subscribe และทุบกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ดูมาบ่นด้วยนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปกดติดตามกันต่อที่ TikTok ดูมาบ่นด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ดูมาบ่นต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ สวัสดีครับ
The world is a place to protect. I have an arsenal at my disposal.
Anything, please!
Watch and learn, Jaime. Whatever you can imagine, I can create.
Yeah, that's more like it.
The love you feel for your family makes you weak.
You're wrong. My family, that's what makes me strong.
Oh, I forgot how bad it looks.